จังหวัดลพบุรีประชุมด่วน เตรียมการต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ครับ ช่วงบ่ายวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมเตรียมการต้อนรับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคณะรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่จะมาร่วมพิธี โดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีทหารตำรวจส่วนราชการคณะกรรมการจัดงานภาคส่วนต่างๆ
เข้าสู่ถนนราชดำเนิน เลี้ยวขวาไปตามถนนหน้าพระกาฬ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนน
เข้าร่วมประชุม ด้วยจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดระหว่างวันศุกร์ที่เก้าถึงวันอาทิตย์ที่
พระยานะคะซึ่งจะเป็น ถนนพระยากำจัดค่ะแล้วก็ตรงเข้าพระนารายณ์ราชนิเวศก็จะเป็น
สิบแปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรวมระยะเวลาสิบวัน
ขบวนที่มีเป็นการนำขบวนโดยวงดุริยางค์ของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
สิบคืน โดยจังหวัดลพบุรีได้เรียนเชิญนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
มีขบวนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จากโรงเรียนกองทัพอากาศราช มีเครื่องสูงหน้าหลัง และมีคณะราชทูตต่างๆเดินตามขบวนค่ะ
ซึ่งมีกำหนดการเปิดงานในวันศุกร์ที่ เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยจะมีคณะรัฐมนตรีที่ติดตามมาด้วยคือนายอนุทินชาญวีรกุล
และไม่พลาดนะคะสำหรับคำขวัญของจังหวัดลพบุรี ที่จะได้นำเสนอ ให้กับผู้ที่ร่วมชมขบวนได้รับทราบกันนะคะนั่นก็คือวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมือง
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงต่างๆและคณะซึ่งการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อมอบหมายภารกิจให้หน่วยงานราชการต่างๆได้เตรียมความพร้อมในทุกด้าน
กลางสามยอดลือเรื่องเมืองแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สมเด็จพระนารายณ์ อันนี้ก็ จะเป็น คำขวัญของจังหวัดลพบุรีนะคะนี้
เพื่อการต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะในวันเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทั้งนี้ที่ประชุมได้กำหนดให้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ
ส่วนขบวนที่สองค่ะจะเป็นขบวนประวัติศาสตร์ขบวนนี้นำโดยวงดุริยางค์ของหน่วยบัญชาการสงครามพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนภาครัฐ
อีกครั้งในวันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ภาคเอกชนภาคธุรกิจกลุ่มพลังมวลชนต่างๆมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็น